สวัสดีครับผมก็ นะครับรถคันนี้ก็เป็นรถนะครับ Civic เอฟ ซี นะครับ รุ่น ห้า ประตูนะครับผมก็จะเป็นสไตล์รูปทรงแบบนี้นะครับ ก็ทุกคันแล้วนะครับ ก็จะมีลูกเล่นแบบนี้แหละนะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด จะเล่น ไอ เอฟ ไอ กันหมดแล้วครับ front เดิมแทบจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ก็เป็น บลูทูธสำหรับ ไอ เอฟ ไอ เลยครับผมเสียงดีนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ เปิดปลายประตู นะครับ แปด นิ้ว เอส พี Oreo นะครับ ลูกค้ามีของมาเป็นบางส่วนนะครับ เราก็ติดตั้งให้เหมือนเดิม นะครับ เอส พี Oreo ครับ แปด นิ้วงานเปิดประตูปลายประตูเนียนเนียนเนียนกิ๊บครับผม ก็ ทุกอย่างนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับลูกค้าคันนี้ก็ใช้ทุกอย่างของดีทั้งหมดเลยนะครับผมก็หิ้วของมาเป็นบางส่วนนะครับ ก็คันนี้เสร็จเรียบร้อยส่งงานนะครับ วันเดียวเสร็จนะครับ ก็เป็นผลงานของทีมงานโสเจ๊งซาวด์ใครที่อยากดูอัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับที่ในช่องทางเพจนะครับ ต้อม อาร์ บี โสเจ๊งซาวด์ขอนแก่นนะครับ หรือเครื่องเสียงติดรถยนต์ขอนแก่นนะครับผมก็เข้าไปดูได้เลยครับ อัปเดตงานนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเสียงให้ดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ แก้ว
กูไม่ใช่คุณแผนแสนสถานกูไม่ใช่ตำนานของยักษ์สากูเป็นแค่คนธรรมดา ที่รักมึง ไม่มีหรอกคำพูดที่หวานหวานไม่มีหรอกว่าจาที่ซึ้งซึ้งแต่ว่ากูรักมึง สุดหัวใจ ไม่ได้มนต์อาคมเหมือนจากสังกูมีแต่ความจริงใจและจริงจังกูขอยืนยัน จากหัวใจ กูรักมึงหมดใจกูไม่ได้ยอกูไม่หลอกให้มึงต้องเจ็บช้ำกูมีเพียงสามคำคือกูรักมึง จะเออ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 ว่ากูรักมึงจะเออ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 ว่ากูชอบมึงจะเออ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 ว่ากูให้มึงกูให้มึงทั้งตัวแล้วว่าหัวใจจะเออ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 โลกใบนี้จะเออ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 มีแค่มึงจะเออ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 ว่ากูรักมึงกูรักมึงกูรักมึงหมดหัวใจ